บัญชีร่วมบุญนะครับ เป็นบัญชีส่วนตัวผมนะครับชื่อนรากิจพันเจริญผมต้องขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับเงินในบัญชีเป็นศูนย์ ไม่มีเงินส่วนตัวของผมเลยนะครับเป็นเงินบุญทั้งหมดนะครับเป็นเงินบุญทั้งหมดแล้ว ผมจะทยอยอัปเดตผ่านไลฟ์สดก็ตามผ่านการโพสต์หรือว่าทางช่องทางคอมเมนต์หรือว่าชี้แจงในกลุ่มว่าตอนนี้ยอดได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ อัปเดตเป็นเนืองๆนะครับผมจะอัปเดตเป็นเนืองๆเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับว่าผมจะเอาเงินบุญไปใช้ส่วนตัวหรือไม่เงินบุญก็อยู่ส่วนบุญนะครับเงินส่วนตัวก็คือบัญชีขายของบัญชีขายเสื่อบัญชีขายน้ำผึ้งบัญชี ให้บูชาของนั่นนั่นนี่อันนี้
เป็นชื่อบริษัทนะ
เป็นชื่อบัญชีบริษัทนะครับสำหรับบัญชีที่สำหรับทำธุรกิจส่วนตัวของผมเป็นชื่อบัญชีบริษัทชื่อว่าบริษัทลูกบาดาลไทยมงคล นะครับแต่ถ้าเป็นบัญชีส่วนตัวอันนี้เป็นบัญชีบอกบุญมันจะเป็นบุญล้วนๆนะครับ ยอดเงินในบัญชีนะก็เป็นบุญทั้งหมดของบัญชีที่ผมให้แคปนี้ นี่พี่น้อง เอาเบอร์อีกที สีหมานงวดนี้สีแดงครับสีแดงแรงฤทธิ์ สีถือสีแท่งไก่แดงไว้ก่อน พรุ่งนี้โอนได้ไหมได้ครับผมจะบอกบุญบ่อยๆนะครับผมจะบอกบุญบ่อยๆเดี๋ยวผมไลฟ์สดครั้งต่อไปเดี๋ยวผมก็จะบอกบุญตลอด
ยังไม่ได้ปิด
ยังไม่ปิดรับง่ายนะครับโอนพรุ่งนี้ก็ได้โอนวันที่เราสะดวกนะครับโอนวันที่เราสะดวกบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฮีดพี่น้องบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฮีดบ่ได้บ้า ต้องโอนวันนี้วันนี้วันนี้นะ แล้วแต่เจ้าเลยครับ เอาตามเฮาสะดวกนะครับโอนแล้วนะคะอาจารย์อายุ66ปี ร่วมบุญ66บาทอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญ คุณทิติมาบอกว่าร่วมบุญไปแล้วค่ะ109บาทสาธุด้วยนะครับอัพผมให้เบิ่งว่าเขาสร้างองค์ใด ดูอีกทีหนึ่ง ปัจจยนาเคน อันนี้คือแบบ ปัจจยนาเคนคือช้างคู่บารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นช้าง ที่อยู่ใน ในเรื่องราวของพระเวสสันดรนะครับพระเวสสันดรเป็นชาติสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะสร้างช้างปัจจยนาเคนจำนวน2เชือกนะครับเพื่อถวายเป็นราชกุศลให้กับองค์โสมนะครับและก็หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรนะครับและชื่อช้างที่ชื่อว่าปัจจยนาเคนนี้เป็นชื่อ เขาเรียกว่าชื่อพระราชทานเป็นชื่อที่ไม่สามารถที่จะไปใช้ทั่วไปได้นะครับทุกคนมันเป็นโอกาสที่มิ่งมงคลมหามงคลสุดยอดของความมงคลแล้วนะครับปีนี้ผมได้บอกบุญทุกท่านในการสร้างช้างในการ บริจาครถกู้ภัยอุปกรณ์กู้ภัยต่างๆเรือกู้ภัยรวมถึงอุปกรณ์ออกซิเจนกู้ภัยต่างๆรวมถึงเรื่องของการสร้างเมรุทำโรงทานสร้างโบสถ์สร้างศาลาเราได้บอกบุญไปหมดแล้วและวันนี้ผมมาสร้างพญานาคนำ และมือนี้ผมมาบอกบุญทุกท่านในการสร้างช้างปัจจยนาเคนช้างคู่บุญของพระพุทธเจ้า ไม่ได้วางแผนไว้เลยว่า คือตอนต้นปีอ่ะผมถวายต้นช้าง2ต้น แล้วตอนกลางปีได้พาทุกท่านมา ทำช้าง2เชือกแล้วก็เป็นช้างเผือกเหมือนกันกับตอนต้นปีที่ถวายเลยอ่ะ อันนี้เป็นภาพที่ช่างออกแบบมานะครับขนาดเท่าคนขนาดเท่าช้างจริงๆนะครับ วัสดุในการทำก็คือเป็นปูนปั้นนะครับเป็นงานปูนปั้นพี่น้อง แล้วช่างที่ทำเป็นช่างที่ มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ในการ
มีผลงานหลาย
มีผลงานเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการประกวดงานปูนปั้นนะครับก็ได้ลงหนังสือได้รับรางวัลกับองค์สมเด็จพระเทพมาแล้วแล้วก็งานที่ทางช่างน่าจะเป็นชิ้นโบแดงก็คือ การทำสัตว์หิมพานต์ล้อมพระเมรุมาตรก็คือช่างคนนี้เป็นคนทำสัตว์หิมพานต์นะครับ แล้วก็ได้สร้างองค์พญานาคทั้งสององค์ไม่ว่าจะเป็นองค์พญาอนันตนาคราชอยู่ที่หน้าบ้านผมแล้วก็องค์แม่ย่าอยู่ที่วัดบ้านโคกหลอดน้อยก็ช่างก็กำลังทำอยู่ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว และตอนนี้ก็เนื่องจากว่าผลงานของช่างเป็นที่ประจักษ์นะครับผมก็เลยขออนุญาต นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะขอสร้างโดยการ ให้ช่างท่านนี้ทีมงานนี้เป็นคนสร้างจะได้หรือไม่ทางท่านเห็นว่าสมควรผมก็เลยจัดเลยพี่น้อง ก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีนำว่าผมได้เป็นคนมาเป็นสะพานบุญในการบอกบุญเป็นกำลังสำคัญในการสร้างช้างทั้งสององค์ดีใจมากผมถึงบอกว่าใครที่ ทุนทรัพย์น้อยใครที่มีปัจจัยน้อยยังขัดสนอยู่ อยากให้โอนมา ใครที่ขัดสนอยู่ก็อยากให้โอนมาไม่อยากว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินยังไม่โอนผมอยากให้โอนมา1สตังค์ก็ได้1บาทก็ได้ขอแค่ได้มี นิดหนึ่งของการสร้างนี่เพราะว่าสิ่งที่สำคัญมันคือจำนวนประชากรไม่ใช่จำนวนเงินนะครับจำนวนเงินเนี่ยคนโอนมายังไงยังไงแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นในสายบุญสายศรัทธาว่ายังไงก็น่าจะสร้างได้ อย่าง ราบรื่นในเรื่องของปัจจัยแต่ว่าผมอยากได้จำนวนของประชากรจำนวนของคนอนุโมทนาด้วยกันผู้ร่วมบุญด้วยกันอยากได้ให้เยอะๆนะครับ อยากให้ร่วมบุญกันหลายๆคน มันสิเป็นพลังบุญแห้ง นะครับสาธุน้ำทุกคน504ไปหาเสือเอาไว้504ไปหาเสือเอาไว้นะครับขออีกตัวหนึ่งจริงๆผมพิมพ์บอกแล้วล่ะแต่ผมมาตัดให้ อีกตัวหนึ่งคือ อันนี้เป็นเลข3ตัว165ครับ ยิ่งเราเป็นสายเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยก่อนเสี่ยงโชคก่อนจะมีโชคใหญ่ ผมอยากให้สร้างเฮ็ดบุญใหญ่ก่อนบุญใหญ่ในการสร้างช้างที่หาโอกาสทำได้ยากมากๆนะครับอยากให้เฮ็ดก่อนที่เราสิมาเสี่ยงโชค แล้วถ้าเราได้โชคได้ลาภ ในงวดนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เรา อยากสร้างอีกทีอยากโอนมาร่วมอีกทีหนึ่งกับอนุโมทนาบุญน้ำอันนั้นก็เป็นเรื่องของหลังจากการที่ เรามีโชค นึกออกไหมครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคผมอยากให้ร่วม ช้าง นะครับพี่น้อง165 504กับ165ท่านจะเจอกันอีกทีหนึ่งวันที่15ผมจะมาไลฟ์สดบอกอีกทีหนึ่งย้ำเตือนสติทุกท่านบางคน มัก ก็ซื้อไว้แล้วบางคนยังบ่มักก็บ่เป็นหยังเอาตามเฮามันก็บ่ 100% ดอกว่ามันสิออกนะครับมันบ่มีไผฮู้ดอกว่ามันสิออกอีหยังนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นเลขที่ดลจิตดลใจเฮาก็ให้มาบอกพี่น้องก็เลยมาบอกกันนะครับ165นะครับ165เนาะพี่น้อง เอา เข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันเอา เข้ากลุ่มกับอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มแม่สดิ่งหมอ ปิดยังแก๊สอะ
แล้ว
เอาควันออกยัง
เอาแล้ว ป้าเอายังไงนะ ไปหางัวเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะไลฟ์สดเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเข้ากลุ่มก่อนเพิ่นอยากเข้ากลุ่ม นะครับ ใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับแคปหน้าจอได้เลย แคปหน้าจอได้เลยเข้าฟรีพี่น้องกลุ่มฟรีบ่ต้องเฮ็ดขั้นตอนหลายก็คือ add QR code ก็คือแปลว่าได้เข้ากลุ่มทันทีนะครับแต่ถ้าใครแคปไม่ทัน ก็เดี๋ยวรอโอกาสหน้า